สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ เซ็ต Index ไทยในช่วงภาคเช้านะคะ มีการปรับตัวสวิงไปมาเดี๋ยวแดงเดี๋ยวเขียวนะคะ จุดที่ติดลบนั้นไม่น่ากังวลใจค่ะ เพราะว่าลงไปเพียงแค่ หนึ่ง จุดกว่าๆนะคะ ก่อนที่จะฟื้นขึ้นมาปิดตลาดในช่วงครึ่งเที่ยงอยู่ในแดนสีเขียวนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายในช่วงภาคครึ่งเช้านี้เบาบางนะคะ ไม่ถึง สองหมื่น ล้านบาทนะคะ วันนี้มีหุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ เข้ามาเทรดด้วยก็จะเป็นตัวสุดท้ายของปีนี้นะคะ ก็ปรับตัวขึ้นมาอยู่ในแดนสีเขียวด้วยเช่นกันนะคะ เราไปดูภาพของดัชนีกันหน่อยนะคะ หลังจากที่ร่วงลงไปติดต่อกันหลายวันทำการ แล้วก็ฟื้นบวกขึ้นมา rebound ติดต่อกันอย่างรวดเร็วหลายวันทำการขึ้นมาร้อยกว่าจุดนะคะเซ็ตยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันห้าร้อย ได้อย่างค่อนข้างจะแข็งแกร่งค่ะ ล่าสุดนะคะปิดในช่วงครึ่งเที่ยงที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสามจุดห้าสามจุดหนึ่ง บวกขึ้นมาได้ หนึ่งจุดสามหก จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท ห้าอันดับหลักทรัพย์นะคะ อี พี จี ค่ะขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ เองนะคะสำหรับหุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ ช่วงเปิดตลาดนั้นขึ้นมาแรงกว่านี้นะคะ บี เอ็ม ซี แอล ค่ะขึ้นมายืนอยู่เหนือ สอง บาทแล้วนะคะ ยืนที่ สองบาทสองสตางค์ค่ะ InTouch บวกเปอร์เซ็นต์กว่าๆยืนที่ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ ไอ เอฟ เอ บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และตัวของ Jasmine นะคะขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงภาคเช้านี้ค่ะ ไปดูที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งต่างประเทศนะคะ ส่วนใหญ่ตลาดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาดาวโจนส์ปิดในแดนสีเขียวนะคะ เรามาดูฟิวเจอร์ล่าสุดกันค่ะ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ล่าสุดนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ในแดนสีเขียวเช่นกันนะคะ เช่นเดียวกับฝากฝั่งของยุโรปค่ะ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์บวกขึ้นมา ยี่สิบห้า NASDAQ บวก เจ็ด เอส แอนด์ พี บวก สอง นะคะ ส่วนฝากฝั่งของยุโรปอยู่ในแดนสีเขียวกันหมดค่ะ มาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันค่ะคุณผู้ชมคะ เมื่อเช้านี้ตลาดในเอเชียส่วนใหญ่เปิดในแดนสีเขียวนะคะ จะมีบางตลาดเท่านั้นค่ะที่ย่อไปอยู่ในแดนลบนะคะ อย่างเช่นเกาหลีนะคะที่อยู่ในแดนลบค่ะ ล่าสุดนะคะยังคงอยู่ในแดนสีเขียวกันทั้งนั้นค่ะนิเคอีขึ้นมา สองร้อยสิบเก้า จุดนะคะ ฮั่งเส็งฮ่องกงบวกเล็กน้อยค่ะ กลับมาที่เส้นเด็กบ้านเรากันหน่อยค่ะ คุณผู้ชมคะ หนึ่งพันห้าร้อย ยังคงรับได้อย่างแข็งแกร่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ในช่วงภาคครึ่งเช้าที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่ากรอบการแกว่งตัวค่อนข้างจะ sideway แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะ sideway แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ตอนนี้เหลือเวลาทำการซื้อขายแค่ไม่กี่วันปรับพอร์ตยังไงกันดีนะคะ มูลค่าการซื้อขายเบาบางเหลือเกินค่ะ เราจะไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคบ่ายวันนี้นะคะ กับท่านนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี นะคะ เรานั่งอยู่กับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะ คุณธีรศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะดูแนวโน้มของเซ็ตหลังจากที่ปรับฐานแรงก็ rebound ขึ้นมารวดเร็วนะคะตอนนี้เริ่มที่จะ
ครับผม
sideway แล้วแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วตลาดนะครับที่สามารถทะลุผ่าน หนึ่งพัน นะครับห้าร้อยยี่สิบห้า จุดนะครับขึ้นมาได้เนี่ยถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยในการ
ค่ะ
ฟื้นตัวนะครับต่อเนื่องในระยะสั้นเนี่ยก็คาดหวังนะครับการขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับแต่ต้องไม่ลืมว่าการฟื้นตัวนะครับหรือการขึ้นในรอบนี้เนี่ยยังให้น้ำหนักเป็นลักษณะของการฟื้นตัวนะครับในช่วงสั้นอยู่นะครับแล้วก็ต้านสำคัญนะครับที่นักลงทุนต้องระวังก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับที่ เซ็ต Index เนี่ยเปิดช่องว่างเอาไว้นะครับในช่วงที่ปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงนะครับถ้าขึ้นไปทดสอบแนวต้านดังกล่าวเนี่ยเชื่อว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่อาจจะมีแรงขายนะครับสำคัญสำคัญเนี่ยเกิดขึ้นนะครับและสิ่งที่ต้องไม่ลืมนะครับก็คือในช่วงต้นปีหน้านะครับตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ห้า มกราเลยนะครับก็คือเม็ดเงินของ
ค่ะ
แอล ที เอฟ นะครับที่จะครบกำหนดนะครับตรงนั้นเนี่ย
จะมีแรงขายแบบนั้นใช่ไหมคะ
ก็ อาจจะมีความกังวลนะครับถ้าสมมุติว่าในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยตัวของ
ค่ะ
แอล ที เอฟ นะครับหรือว่าเม็ดเงินของนักลงทุนสถาบันเนี่ยไม่ได้มี net sell ออกมาเยอะนะครับเชื่อว่าตลาดนะครับน่าจะกลับมาเป็นขาขึ้นนะครับในระยะยาวเนี่ยได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอยากให้เห็นภาพให้ชัดก่อนนะครับในช่วงสัปดาห์แรกถ้าสมมุติว่าแรงขายนะครับไม่มีนะครับโอกาสที่
ค่ะ ค่ะ
เซ็ต Index จะกลับขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย ก็มีค่อนข้างสูงมากเลยครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นมาดูภาพเชิงเทคนิคประกอบกันนิดนึงนะคะ
ครับ
ด้านล่าง downside risk จำกัดขนาดไหนคะ ด้านบนที่บอกว่า หนึ่งพันหกร้อย นี่คือจะ หนึ่งพันหกร้อย ในเร็วๆนี้เลยหรือเปล่าคะ
ก็นะครับสำหรับการฟื้นตัวนะครับของ เซ็ต Index เนี่ยในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตอนแรกเนี่ยเรามองว่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับที่เคยเป็น โลเดิมนะครับในรอบที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นแนวต้านนะครับปรากฏว่าสามารถทะลุผ่านขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ผ่านขึ้นไปได้ง่ายมากนะครับแรงขายเนี่ยไม่มีออกมาเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นในช่วงถัดจากนี้ไปนะครับก่อนที่จะไปถึงช่วงสิ้นปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เซ็ต Index น่าจะเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
sideway นะครับเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า จุดนะครับแล้วก็ให้แนวต้านนะครับเอาไว้ที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ กับแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดนะครับที่
ค่ะ
อาจจะเป็นลักษณะของการขึ้นไปปิด gap นะครับหลังจากที่ลงมาแรงๆแล้วต้องไม่ลืมว่า เซ็ต Index เองนะครับก็มี gap เหมือนกันนะครับที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับในช่วงวันที่กลับขึ้นมาเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงนะครับของ เซ็ต Index เนี่ยถ้าสมมุติว่าในช่วงต้นปีนะครับมีแรงขายเกิดขึ้นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย จะเป็นแนวรับสำคัญที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยครับผม
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นแนวรับสำคัญที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ เบื้องต้นให้แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ แนวต้านหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ
ใช่ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ หนึ่งพันหกร้อย
ครับ
ยังไม่เห็นเร็วๆนี้
ก็คิดว่าคงยังนะครับเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าจุดที่ลงมาแรงๆเนี่ยก็คือ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกลับขึ้นไปทดสอบ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยอย่างน้อยต้องมีข่าวดีนะครับเข้ามาสนับสนุนซึ่งตอนนี้เนี่ยยังยังไม่เห็นปัจจัยที่จะเป็นข่าวบวกมากๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้ในแง่ของภาพระยะยาวนะครับก็ต้องไม่ลืมว่า เซ็ต Index เนี่ยในแง่ของการปรับฐานนะครับผมเชื่อว่าน่าจะผ่านจุดต่ำสุดของรอบไปแล้ว
ของรอบนี่คือของ
ของในช่วง สามถึงหก เดือน
ค่ะ
นะครับแล้วก็คิดว่าในช่วงถัดจากนี้ไปน่าจะเป็นลักษณะของการ sideway up นะครับโดยมีแนวต้านนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับเป็นแนวต้านแรกก่อน
เรายังเป็น uptrend ไหมคะ ตลาดหุ้นไทยยังเป็นขาขึ้นไหมคะ
ยังเป็นยังเรียกว่ายังก้ำกึ่งอยู่นะครับถ้าเรามองในแง่ของการย่อลงมานะครับสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยอาจจะกังวลก็คือ
ค่ะ
การลงนะครับในรอบที่แล้วเนี่ยไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่เกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าอย่างน้อยถ้าเราดูในภาพระยะยาวนะครับจุดต่ำสุดก็ยังสามารถยกเขาเรียกยกตัวนะครับทำจุดต่ำสุดเนี่ยยกสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารอบนี้มีการขยับขึ้นนะครับผมเชื่อว่าถ้าผ่าน
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย ได้เนี่ย นิวไฮนะครับหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
อืม
น่าจะมีนะครับ
ค่ะ มากกว่านั้นมีไหมคะ
มากกว่านั้นต้องรอปัจจัยนะครับยังไม่น่าจะเร็วๆในระยะสั้นนะครับระยะสั้นความเสี่ยงก็คืออาจจะมีแรงขายเกิดขึ้นนะครับให้ดูแนวรับที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า จุดก่อนนะครับถ้าสมมุติว่ามีแรงขายต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย จะเป็นคีย์หลักเลยครับ
ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะก็ยังเบาใจได้อยู่นะคะ เพราะว่าวอลุ่มการซื้อขายก็ดูเหมือนว่าจะเบาบางนะคะ ก็ไม่น่าจะลงไปด้วยความรวดเร็วอะไรแบบนั้นอีกนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าการขึ้นเร็วๆก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ sideway แบบนี้นะคะ ปรับพอร์ตกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดีนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ กลับมาเปิดสายพูดคุยปรึกษาพอร์ตการลงทุนนะคะ กับคุณธีรศักดิ์ธนรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี หลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้ยังคงนั่งอยู่กับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ค่ะ เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นนะคะ คุณผู้ชมคะ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะ ทยอยโทรเข้ามากันได้เลยค่ะ ช่วงนี้เราจะมาที่ top pick หุ้นเด่นแนะนำกันก่อนนะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะต้องเป็นลักษณะการ trading ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็อย่างน้อยก็ยังมีหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะครับที่ยังมีเขาเรียกว่าโมเมนตัมในเชิงบวกนะครับตัวที่เราสนใจนะครับจะเป็นตัวของ
ค่ะ ค่ะ
InTouch นะครับ
ค่ะ มาดู InTouch กันนะคะ
ครับตัวของ InTouch นะครับราคาหุ้นเนี่ยกำลังทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับที่ประมาณเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็
ค่ะ
ในแง่ของการปรับตัวเพิ่มขึ้นรอบนี้นะครับข้อดีของตัว InTouch เนี่ยก็คือมีการ ปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังจากทดสอบนะครับเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับแล้วก็สามารถดีดตัวเนี่ยกลับขึ้นมาได้อย่างแข็งแกร่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ
ค่ะ
InTouch นะครับเราเชื่อว่าน่าจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับในรอบนี้เนี่ยของตัว
ค่ะ
InTouch นะครับถ้าสามารถทำ New High นะครับในช่วงสั้นได้นะครับคาดหวังถึงแนวต้านที่แปดสิบสี่บาทเลยนะครับแต่ช่วงสั้นอาจจะมีแรง
ค่ะ
Take Profit เกิดขึ้นที่แปดสิบสองบาทครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องมีจุด stop loss ไหมคะ
สำหรับตัวของ InTouch นะครับการกลับขึ้นมาเหนือเส้นสองร้อยวันตรงนี้เนี่ยเราดูว่าการย่อลงมานะครับถ้าหลุดเจ็ดสิบเจ็ดบาทลงไปนะครับขอดูเป็นจังหวะซื้อเพิ่มนะครับที่เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันก็คือบริเวณเจ็ดสิบสี่บาทนะครับเพราะว่าตัวของ
ค่ะ
InTouch เองเป็นหุ้นที่มีตัวของเงินปันผลนะครับค่อนข้างสูงครับผม
ค่ะ อ่า นี่เป็นตัวแรกกลุ่มสื่อสารนะคะ
ครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวของกลุ่มเดินเรือนะครับตัวที่เราสนใจจะเป็นตัวของ
ค่ะ
อาร์ ซี แอล นะครับ
ค่ะ
ในแง่ของตัว อาร์ ซี แอล นะครับในภาพใหญ่เนี่ยเราจะพบว่าการย่อลงมาในรอบนี้นะครับจะมีแรงขายในค่อนข้างเยอะนะครับแต่ข้อดีของเขาก็คือสามารถทดสอบนะครับเส้นสองร้อยวันนะครับที่บริเวณ แป ดจุดห้าศูนย์ เนี่ยเราก็ยืนได้นะครับแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือการลงในรอบนี้นะครับไม่ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการดีดตัวนะครับที่เส้นสองร้อยวันของตัว
ค่ะ
อาร์ ซี แอล เนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสกลับขึ้นไปนะครับทดสอบแนวต้านที่บริเวณสิบบาทได้เลยครับผม
ค่ะ อ่านะคะ
อาร์ซีแอล นะครับต้องบอกเรียนนิดนึงว่าตัวของ อาร์ ซี แอล อาจจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรนะครับเพราะว่าถ้าราคาหุ้นนะครับหลุดเส้นสองร้อยวันนะครับที่ แปดจุดหกศูนย์ ลงไปนะครับขอจุด stop loss ด้วยนะครับแต่ว่าระยะสั้นเมื่อดูจาก
ค่ะ
upside แล้วนะครับคิดว่าน่าจะเป็นจุดน่าจะเป็นตัวที่สามารถเสี่ยงซื้อเก็งกำไรได้ครับผม
ค่ะ อ่า หมด หมดหุ้นเด่นแล้วนะคะ อย่าลืมจุด stop loss กันด้วยนะคะ ช่วงนี้เปิดสายนะคะ เดี๋ยวเราไปที่สายแรกกันเลยนะคะ ค่ะ มีสายมารอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสดชื่นเชิญค่ะ
ค่ะนี่ขอถามแนวรับแนวต้านของ Unique Engineering นะคะ กับ True นะคะ จะรับตัวไหนดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอทราบแนวรับแนวต้านของตัวยูนิคค่ะ
ครับสำหรับตัวของ Unique นะครับข้อดีนะครับก็คือการลงนะครับในช่วงที่ตลาดเนี่ยลงแรงๆเนี่ยราคาหุ้นสามารถดีดตัวนะครับที่สิบเอ็ดบาทนะครับขึ้นมาได้นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้กับ Unique เนี่ยก็คืออาจจะเป็นลักษณะของการสร้างฐานนะครับที่บริเวณสิบสองบาทก่อนนะครับ Unique นะครับในแง่ของการเข้าซื้อนะครับจุดที่น่าสนใจก็คือต้องรอให้ราคาหุ้นเนี่ยทะลุผ่านแนวต้านที่ สิบสองจุดแปดศูนย์ นะครับขึ้นไปทำไฮในช่วงสั้นเนี่ยให้ได้ก่อนนะครับจึงจะเป็นสัญญาณซื้อที่ดีนะครับแต่ถ้ายังไม่ทะลุผ่านนะครับความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
แนวรับอยู่ที่สิบเอ็ดบาทตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะซื้อที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นตัวของ
ค่ะ
Unique นะครับระยะสั้นถ้ายังไม่ผ่าน สิบสองจุดแปดศูนย์ นะครับให้ดูแนวรับที่สิบเอ็ดบาทก่อนน่าจะดีกว่าครับผม
ค่ะอ่า ตัวทรูอีกตัวนึงสั้นๆนะคะ
ครับสำหรับ True นะครับภาพเป็นลักษณะของการไซด์เวย์นะครับเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสิบกับยี่สิบวันนะครับ แต่ว่าตัวของ True เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือการขยับขึ้นนะครับไปทดสอบแนวต้านที่ สิบสองจุดแปด ในรอบที่แล้วเนี่ย ไม่ผ่านนะครับไฮเดิมที่เคยทำไว้นะครับเพราะฉะนั้นภาพของ True ยังเป็นลักษณะของการไซด์เวย์อยู่นะครับแนวต้านนะครับที่ สิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับยังเป็นแนวต้านหลักอยู่นะครับแล้วก็ให้แนวรับไว้ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับในช่วงสั้นยังพอเก็งกำไรได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ต่อที่สายคุณวุฒิพงศ์ค่ะ คุณวุฒิพงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอ่อ แอล เอช Bank เก็งเก็งกำไรได้ไหม
เอ่อจะสนใจ แอล เอช Bank นะคะ
ใช่ครับหุ้น
ค่ะ
สองจุดศูนย์สอง
ค่ะ ได้ค่ะ
เพิ่งเข้าเมื่อเช้าครับ
ค่ะ
ครับ
แอลเอช Bank หน้ากระดานสองบาทค่ะ
สำหรับตัวของ แอล เอช Bank นะครับข้อดีนะครับในการย่อนะครับในช่วงสั้นเนี่ยก็คือลงมาทดสอบแนวรับนะครับที่บริเวณสองบาทหลังจากเกิดสัญญาณการดีดตัวขึ้นไปในช่วงสั้นนะครับ แอล เอช Bank นะครับในแง่ของการดีดตัวในรอบนี้นะครับสิ่งที่ราคาหุ้นนะครับอาจจะขึ้นไปทดสอบก็คือแนวต้านนะครับที่บริเวณ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับถึง สองจุดหนึ่งหก นะครับเพราะว่าต้านหลักที่ สองจุดสองศูนย์ รอบนี้เนี่ยอาจจะยังให้น้ำหนักว่าขึ้นไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นดูแนวต้านที่ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับสำหรับตัวของ Land and House Bank น่าจะมีโอกาสขยับขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ทุนนะครับที่นักลงทุนมีอยู่นะครับที่สอง
สองจุดศูนย์สองค่ะ
บาทนะครับ จุด stop loss นะครับในแง่ของการเก็งกำไรนะครับให้ดูจุดต่ำนะครับที่ หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับถ้ามี new low ใหม่เกิดขึ้นเป็นจังหวะขายนะครับ
ค่ะ อ่า ต่อที่สายคุณประสงค์นะคะ คุณประสงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับขอสอบถามหุ้น พี พี เอส นะครับผม
ค่ะ ซื้อหรือยังคะ
อ่าซื้อแล้วครับผม
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
อ่าต้นทุนช่วงเช้าเนี่ยครับหนึ่งจุดเจ็ดสองครับอยากทราบแนวรับแนวต้านนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวดูคำแนะนำให้นะคะ
ครับตัวของ พี พี เอส นะครับถือเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับในแง่ของการเก็งกำไรนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับ ปรับตัวลดลงจริงนะครับแต่ว่าแรงขายที่บริเวณ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เนี่ยไม่เยอะเลยนะครับวันนี้ก็มีการดีดกลับ
ค่ะ
พี พี เอส นะครับคาดหวังการขยับขึ้นต่อในช่วงสั้นได้นะครับดูแนวต้านที่ หนึ่งจุดแปดหก นะครับมีโอกาสขึ้นไปแล้วก็ต้านสำคัญอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า ครับผม
ค่ะ อ่า ต่อที่สายคุณรัตนาขอเป็นสายสุดท้ายนะคะ คุณรัตนาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเอ่อสอบถาม
ค่ะ
ที ที เอ ค่ะมีติดไว้อยู่
ได้ค่ะ
ยี่สิบสอง บาทอะค่ะ
ค่ะสำหรับตัวของที
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที เอ หน้ากระดาน สิบแปดบาทยี่สิบ สตางค์นะคะ ก็เด้งมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะแนวโน้มเรือจะไปต่อได้ไหมคะ
ครับผม สำหรับตัวของ ที ที เอ นะครับทุนที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ราคานะครับที่ สิบหก บาทนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมครับถ้าในแง่ของการดีดตัวในรอบนี้นะครับ ที ที เอ เนี่ยจะมีต้านหลักนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า บาทนะครับต้านสำคัญจริงๆอยู่ที่ ยี่สิบ แต่เราคาดว่าตัวของ ที ที เอ ในแง่ของการ rebound นะครับจะมีแนวต้านที่ สิบเก้า ก่อนนะครับก่อนที่จะมีการลงมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับถ้า ที ที เอ มีการลงมานะครับทดสอบแนวต้านแนวรับนะครับที่บริเวณ สิบเจ็ด บาทผมขอเป็นจังหวะการเข้าซื้อถัวเฉลี่ยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ยี่สิบสอง บาทโอกาสหลุดยากมากๆนะครับแล้วก็พอราคาหุ้นมีการ rebound ไปที่ ยี่สิบ บาทนะครับจะเป็นจังหวะขายทำกำไรในส่วนที่เราซื้อ สิบเจ็ด บาทมาผมว่าทำสักรอบหนึ่งนะครับติดอยู่ ยี่สิบสอง เนี่ยน่าจะหลุดได้ครับ
ค่ะมากำหนดกลยุทธ์นะคะทิ้งท้ายกันสั้นๆในช่วงนี้นะคะสำหรับการเปิดทำการซื้อขายของ SET Index นะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าเซ็ตก็กำลังจะเปิดทำการซื้อขายด้วยนะคะหุ้นที่ติด
ครับ
top ห้าส่วนใหญ่ก็อย่างกลุ่มสื่อสารก็เริ่มมาแล้วนะคะช่วงนี้ก็ใกล้จะปิดทำการซื้อขายสิ้นปีแล้วคุณธีรศักดิ์แนะนำให้ถือเงินสดขนาดไหนคะ
ครับ ใช่ครับ ก็ในช่วงนี้นะครับหลังจากที่ Set Index เนี่ยทดสอบนะครับเส้น สองร้อย วันนะครับที่ หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับแล้วก็ลงไป low ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเงินสดนะครับอาจจะค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าในแง่ของการเข้าซื้อเพื่อคาดหวังการ rebound เนี่ยอาจจะมีแนวต้านนะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับถ้าขึ้นไปทดสอบแนวต้านดังกล่าวนะครับเงินสดนะครับจะต้องถือให้มากขึ้นนะครับอาจจะเป็นลักษณะของ
ค่ะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเลยนะครับเพราะว่าการดีดตัวนะครับยังมีความเสี่ยงที่จะย่อนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นไปเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นจังหวะของการลดพอร์ตอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะแต่ว่าไม่น่ากังวลใจใช่ไหมคะไม่น่าจะมีโอกาสของการปรับฐานหนักๆแบบนั้นใช่ไหมคะ
ในแง่ของแรงกระแทกนะครับที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับถ้าเราดูในภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมเชื่อว่าจุดต่ำสุดของตลาดเนี่ยน่าจะผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็อย่างน้อยความคาดหวังนะครับก็คือ SET Index เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับรอบนี้ถ้าสมมุติว่ามี new high เหนือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับในช่วง เดือนมกราหรือว่ากุมภานะครับความคาดหวังในไตรมาสแรกเนี่ยมีโอกาสที่จะทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้เลยนะครับ
ค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคบ่ายวันนี้นะคะจากท่านนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี นะคะคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะคุณธีรศักดิ์ให้แนวรับของเราไว้ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุด
ยี่สิบห้าครับผม
ยี่สิบห้า จุดนะคะส่วนแนวต้านก็
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบจุด
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ในช่วงสั้นก่อนแต่ว่าต้านหลักนะครับ
ค่ะ สี่สิบ ช่วงสั้น
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
ก็คือช่องว่างที่ SET Index เนี่ยเปิด gap เอาไว้ครับ
ค่ะอาจจะขึ้นไปปิดแก็บแบบนั้นแล้วก็เป็นจังหวะของการทยอยลดพอร์ต
ใช่ครับ ครับผมเพราะว่ายังไงในแง่ของความเสี่ยงเนี่ย
บางส่วนด้วยนะคะ
หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอาจจะมีโอกาสลงไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตรงนั้นเราดูเป็นจังหวะเข้าซื้อแล้วครับ
ค่ะ ค่ะแต่จะหลุดไม่หลุดยังไงก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะคะตามต่อได้ในรายการ Stop Loss ของเราทุกวันนะคะช่วงนี้ค่ะมาทิ้งท้ายด้วยข่าวประชาสัมพันธ์กันนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปพักผ่อนนะคะปีหน้าฟ้าใหม่ที่เขาใหญ่นะคะในเดือนกุมภาพันธ์ก็ขอเรียนเชิญนะคะสำหรับงานเสวนาของเนชั่นนะคะที่จะเป็นการจัดทัวร์ด้วยนะคะเป็นการเดินทางไปพักผ่อนที่เขาใหญ่นะคะคีรีมายารีสอร์ทแอนด์สปานะคะแล้วก็มีการจัดสัมมนานะคะจะเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อเซียนหุ้นเซียนนักลงทุนและเซียนโหรมาเจอกันนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะจะไปร่วมงานเสวนาในครั้งนี้ซึ่งจัดโดยวิทยุเนชั่นเนชั่นทีวีนะคะเนื่องในโอกาสก้าวเข้าสู่ปี ยี่สิบสี่ ของวิทยุเนชั่นแล้วก็การปรับผังใหม่ของคลื่นเนชั่นเรดิโอด้วยนะคะพร้อมกับการเริ่มรายการใหม่หลังม่านการเมืองของคุณฟองสนามจันทร์ค่ะซึ่งนอกจากคุณฟองสนามจันทร์ที่จะไป วิเคราะห์เรื่องของแนวโน้มของดวงเมืองต่างๆในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะคะก็ยังมี สัมมนาพิเศษจากเซียนหุ้นเซียนนักลงทุนด้วยนะคะโดยทางฝั่งของหุ้นก็จะเป็นคุณกวีชูกิจเกษมนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยส่วนนักลงทุนตั้งตัวจากศูนย์บาทมาสู่ร้อยล้านนะคะคุณเกมสุวิจักษ์ศรีอาริค่ะสำรองรายละเอียดนะคะที่นั่งได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แป สามหกแปดหนึ่งถึงสองนะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ที่คิริมายาเขาใหญ่รีสอร์ทนะคะไปเจอกันค่ะเพราะว่าหมวยก็จะไปด้วยเช่นกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ค่ะหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานต้องลากันไปก่อนในช่วงภาคบ่ายวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ